สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผมพี่น้องพาพี่น้องมาเบิง กล้วยหอมทองนะครับผม อ่าว่าจะตัดขายให้แม่ค้านะครับผม แม่ค้ามาแต่ทางอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายนะครับผมพี่น้อง พาพี่น้องไปชม กล้วยน้ำกันเลยครับผม อ่ากล้วยผมอยู่ตอนนี้ยังอยู่ อ่าหกร้อยกว่าต้นครับผมพี่น้องหกร้อยกว่าต้นนะครับผมผม อ่ากะ มีประมาณ อ่าหนึ่งไร่กับ อ่างานเศษๆเดี๋ยวแล้วครับผมพี่น้อง หนึ่งไร่กับงานเศษๆเนาะครับเนาะตีไปหก ร้อยกว่าต้นครับผมพี่น้อง พอว่าก็ยังหลายพอสมควรเนาะครับผมพี่น้อง ตามเป็นจริงแล้วกะเฮ็ด อ่าสองพันขึ้นอยู่แล้วครับผมพี่น้อง สองพันต่อยเออสองพันต้นร้อยขึ้นครับผม มันมีอยู่ประมาณสองพันต้นเนาะครับเนาะ ครับ อ่าแปลงเก่าครับผมพี่น้องแปลงเก่า ครับผมแปลงเก่าจะมีอยู่พัน สามร้อยกว่าต้นนะครับผมพี่น้องแปลงเก่า อ่าแปลงข้างบนกับปลูกไปแล้วครับผมได้สองเดือนครับผม ปลูกไม้แล้วครับผมสองเดือน อ่ากำลัง ยืนต้นเลยครับผมพี่น้อง กำลังยืนต้นเลยครับผม อ่าการทำเกษตรครับผม กะ ลองผิดลองถูกมากครับผมพี่น้องลองผิดลองถูกมา อ่าครับผมบ่แม่นมา อ่าจะถูกทางทางเดียวนะครับเนาะกะ อ่ามีการปรับเปลี่ยน อ่าไปเรื่อยนะครับผมพี่น้องปรับเปลี่ยนคือ อ่า คือเราปลูกเนาะครับเนาะปลูกก็ต้องมี การปรับเปลี่ยน อ่าหมองปลูกครับผมพี่น้อง จะปลูกอยู่ ซ้ำที่เดิมกะ กะบ่ได้เนาะครับเนาะกะ เอาเฮาก็ต้องมีการพักหนาดินไปครับผมอ่ะสำหรับที่นี่พาพี่น้องมา ชมกล้วยใหญ่แล้วกันครับผมพี่น้องอาจจะบ่ใหญ่ อ่าเท่ากับ อ่าของท่านผู้ชม อ่าเท่าปานใดเนาะครับเนาะ แต่กับพ่อเบิ่ง ได้ครับผมพี่น้อง สำหรับกล้วยใหญ่ครับผมของผมเอง อ่าครับผมปลูก อ่าในเชิง อ่าการตลาดครับผมพี่น้อง เชิงพาณิชย์การตลาดเนาะครับเนาะกะ อ่าแม่ค้ากับบ่หลายหรอกครับผมพี่น้อง ก็ กับพ่อทูๆไทยๆไปได้ครับผมพี่น้อง กับการตลาด อ่าในช่วง อ่าไปหาตุ๊จีนนี่ครับผมพี่น้องในช่วงหาตุ๊จีนนี่ครับผม เพราะว่า อ่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนมกราเนาะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เมื่อนี้เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมพี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบสองแล้วครับผมพี่น้องวันที่ยี่สิบสอง อ่ะขออภัยครับผม ไล่มือไล่ ผิดเนาะครับเนาะอ่ะ นะครับผมพี่น้อง ครับผม อ่าถ่ายแบบนี้ก็บ่ได้ว่าจะอวยเจ้าของนะครับเด้อพี่น้องต้องขออภัยครับผมพี่น้อง บ่ได้อวยเจ้าของนะครับผม เป็นคลิปแบ่งปันครับผมแบ่งปันความรู้กันครับผมกับเพื่อนเกษตรทุกๆท่านครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้นำในนะครับเด้อ อ่าครับผมฝากกดเอ่อกดติดตามไว้นำครับผม อ่าเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง อ่าถ้ามีเวลาผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่า อ่าช่วงนี้ก็ อ่ายากนำแปลงพันห้าร้อยต้นอยู่เนาะครับเนาะพันห้าร้อยต้นครับผม อ่าเป็นแปลงทั้งโคกเด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะ อ่าจะอัปเดตให้เบิ่งอยู่ครับผมพี่น้องเพราะว่าอยู่กับสวนเก่า อ่าไปซะก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง อยู่กับสวนเก่าไปซะก่อนเพราะว่ามันจะทิ้งจะปาบ่ได้ครับผมพี่น้อง สวนเก่าเพราะว่าแปลงใหม่ก็ อ่าลงหลุม ปลูกเป็นที่เรียบร้อยครับผมพี่น้องทำการปกฟาง อ่าในช่วง อ่าเบื้องต้นเนาะครับเนาะ ปกฟางไว้กันวัชพืชต่างๆครับผมที่ อ่าขึ้นมาแซมน้ำ ต้นน้ำนี่เนาะครับเนาะ อ่าปกติแล้ว อ่า ยัง พี่น้องถามมาเนาะครับเนาะว่า อ่าฉีดยาฆ่าหญ้า ทั่วๆแปลงได้บ่ก็มันก็ได้แล้วครับเด้อพี่น้องมันก็ได้ครับผม อ่าเพียงแต่ว่า อ่า มันก็บ่เหมือนกันคือเฮาปกฟางเนาะครับเนาะปกฟางคือเฮาปกคลุมหญ้าไว้ครับผมพี่น้องเป็นวัชพืชนี่แหละครับผม วัชพืชที่มัน จะขึ้นมา อ่าอย่างเช่นนี่ครับผมพี่น้องนี่ถ้าเป็นกล้วยใหญ่แล้วมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องบ่ถึงกับ อ่ารกเกินไปเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าอย่างเช่นกล้วยน้อยนี่ครับผมถ้ามีหญ้าขึ้นมาอย่างวัชพืช อ่าตามที่เห็นเป็นอยู่นี่ครับผมพี่น้องมันจะขึ้นมาก็คือ อ่ามันจะ เฮาก็จะกำจัดด้วย แบบใดเนาะครับเนาะอย่างเช่น เฮาจะตัดหญ้าเนาะครับเนาะตัดหญ้าหรือว่าจะ พ่นยาฆ่าหญ้า อ่าก็ได้คือครับได้คือกันครับผมพี่น้อง ได้คือกันอ่าในส่วนปลูกฟางนี่ครับผมดีจังนึงก็ อ่ามันจะ อ่าสร้างจุลินทรีย์ในดิน ก็ได้เนาะครับเนาะมันแล้วแต่คนจะหาได้ครับผมพี่น้องซุมื้อนี้ ในส่วนของฟางครับผมฟางหน้าปีหน้าปังเนาะครับเนาะ อ่าอย่างเช่นเฮา อ่าเฮาปลูก โดยที่บ่มีฟางนะครับผมโดยที่บ่มีฟางนี่ อ่าเฮาสามารถที่จะฉีดยา พ่นยากันเชื้อราเอ่อพ่นยา ฆ่าได้บ่ก็ฆ่าได้นะครับเด้อพี่น้องฆ่าหญ้านี่ฆ่าได้ครับผม อ่าเพียงแต่ว่าเฮาเว้นระยะห่างของต้น ต้นกล้วย อ่าน้ำครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่าในส่วนของยาฆ่าหญ้านี่ครับผม อ่าอ่าฤทธิ์ ค่อนข้าง ที่จะแรงนะครับผมพี่น้องในฤทธิ์ของยาฆ่าหญ้าครับผม อ่าถ้าฉีดเข้ามาใกล้ ต้นกล้วย อาจจะตายได้นะครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่าช่วงแรกๆต้นกล้วยมันจะอ่อนอยู่แล้วครับเนาะพี่น้องมันจะ อ่าในส่วนของระบบของรากของต้นกล้วย ครับผม เพื่อมันเป็น อ่าเพื่อมันดูดซึมเข้าไปมันอาจจะตายได้แล้วครับผมพี่น้องในส่วนของอ่ารากต้นกล้วยนะครับผมพี่น้อง อ่าเพราะว่า รากต้นกล้วยมันจะ อ่า หากินครับผมพี่น้องเพราะว่ารากต้นกล้วยนี่ถ้าโดน ยาฆ่าหญ้าอาจจะตายได้แล้วครับเนาะพี่น้องในส่วนตรงนี้ครับผม ยาฆ่าหญ้า ก็ฉีดได้ครับผมพี่น้องฉีดได้แต่ว่า ต้องระมัดระวัง อ่าต้นกล้วยเฮานำครับผมพี่น้อง อ่าเป็นคลิป แบ่งปันความรู้กันครับผมพี่น้อง คลิปแบ่งปันความรู้กัน อ่าถ้าบอกผมก็บอกได้ครับผมพี่น้องบ่มีการกักนะครับผมในคลิปนี้ นะบอกคือบอกได้นะครับผม แต่ว่าตามระยะที่ผมทำมานะครับเนาะมีการปกฟาง อ่าไว้เบื้องต้นคือ อ่ากล้วยที่เฮาปลูกใหม่ครับผมพี่น้อง ถ้ามีการปกฟางครับผม ทางสวนผมเองนะครับผม อ่าในส่วนของยาฆ่าหญ้านี่จะบ่ จะบ่ให้เขาใกล้นะครับผมพี่น้องในส่วนของยาฆ่าหญ้าก็คือบ่บ่มีการ พ่นยานะครับผมในแปลง ครับผมเพราะว่าก็เคยลองผิดลองถูกมาครับผมก็เคยพ่นมาคือกัน แต่ว่าอ่าพอมาถึงจุดนี้ก็ ก็หยุดใส่ยายาฆ่าหญ้าครับผมพี่น้องสุดหยุดใส่ยาฆ่าหญ้า อ่าอย่างเช่นที่เห็นเป็นอยู่จังซี่ครับผมพี่น้องนี่ อ่าตามนี่ครับผม เอ่อก็จะบ่ค่อยมีเวลาในการกำจัดหญ้าในแปลงเท่าปานใดครับผมพี่น้องตามที่เห็น อยู่จังซี่ครับผมพี่น้องยังดอกต้นดอกขาวนี่ครับผม อ่าแต่ว่าก็บ่ได้ส่งผลกระทบให้ต้นกล้วยเฮา อ่าได้รับผลกระทบนะครับผมพี่น้องในส่วนของวัชพืช อ่าครับผมที่เห็นเป็นอยู่ อ่าเพราะว่ากล้วยเฮามันก็ อ่ามีการตกเครือออกมาแล้วเนาะครับเนาะ ถึงช่วงที่เฮาใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับผมพี่น้อง นะครับผม อ่าเห็น อ่าทางสวนอื่นผมก็มักจะเอามาเปรียบเทียบกับทางสวนเจ้าของครับผมยัง ยังเพิ่นเพิ่นอันกำจัด หญ้าเนาะครับเนาะในแปลงแบบสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าเหมือน เหมือนในบ้านเฮาแหละครับผมพี่น้องเหมือนในบ้านเฮา อ่าในบ้านเฮาคือปัดกวาดให้มันสะอาดสะอ้านเนาะครับเนาะยัง อ่าแปลงผมนี่ก็ อ่ามันก็ปล่อยมีรกมีหยังนำแน่ครับผมพี่พี่น้องนี่เว้าตรงไปตรงมาแหละครับผมพี่น้อง เว้าแบบบ่ตัวกันเนาะครับเนาะ เว้าแบบบ่ตัวกันครับผมเว้าตามความเป็นจริงนี่แหละครับผม อ่าสำหรับแปลงผมแล้วครับผม นะ ผมอาจจะเป็นคนอ่าบ่เว้าเก่งปานใดเนาะครับเด้อแต่ว่าอ่า ก็คือเรียบเรียงเอ่อคือเรียบเรียงถ้อยคำเนาะครับเนาะถ้อยคำ ในการเว้าจากับ พี่น้องครับผม นี่ครับผมพี่น้องกล้วย อ่าว่าจะลงหอมื้อนี้ครับผมพี่น้อง ลงหอมื้อนี้ ครับผมหอสองคนก็น่าจะแล้วแล้วครับผมพี่น้อง อ่าหอกับเมียเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็น อ่าการทำเป็นครอบครัวครับผมพี่น้อง จะบ่ได้จ้างคนเข้าสวนครับผม ปกติแล้วหาคนจ้างก็ยากครับผมพี่น้อง อย่างเช่นบอกมาขุดนอคนยังสินะครับผมก็ คนบ่มีเนาะครับเนาะก็เฮาก็ลงทง ลงมือทำเอาครับผมพี่น้องลงมือทำเอา ครับผม อ่าอย่างเช่นนอที่ผมขายออกไปนี่ นอละสิบห้าบาทนะครับเด้อพี่น้องให้พี่น้องรับหน้าสวนครับผม นอละสิบห้าบาท อ่าทางสวนจะบ่มีการจัดส่งเนาะครับเนาะเพราะว่ามันจะ ยุ่งยากอยู่ในสวนนี่แหละครับผมพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะครับเนาะ อ่า อ่า ในส่วนของนอก็ อ่าก็ ก็มีพ่อขายเรื่อยๆครับผมพี่น้อง อ่าอย่าง นอที่แปลงเก่าครับผมก็ ขุดเอาไปปลูก อ่าแปลงพันห้าร้อยต้นครับผมก็ ทยอยเบิดไปนำแน่แต่ว่า น่าจะมีแปลงนี่แหละครับผมแปลงที่ผมยืนอยู่นี่ครับแปลงข้างหน้านี่ครับผมกับพ่อมีนอ อ่าออกจำหน่ายอยู่ครับผมพี่น้องกับบ่ บ่เชื่อว่ามันจะหลายเนาะครับเนาะเพราะว่าเราปลูกอะ อ่ามันก็ปลูกแบบจำกัดครับผมพี่น้องจำกัดพื้นที่ ครับผม อ่าจำกัดแปลงคือว่าเราปลูกกับมาเป็นช่วงเป็นช่วงไปอยู่ครับผมพี่น้อง ช่วงระยะเวลา ผ่าน อ่าห่างกันอยู่หนึ่งเดือนครับผมพี่น้องหนึ่งเดือนกับ อ่าหมดแปลงนั่นกับมาต่อแปลงนี้ก็คือต้องรอครับผมพี่น้อง เพราะเพราะว่าเป็นกล้วย อ่า ระยะห่างกันอยู่ครับผมพี่น้องระยะห่างกันอยู่ เป็นกล้วยปลูกระยะห่างกันอยู่ครับผม อ่าทุกช่วงหนึ่งเดือนครับผม อ่าจะรอเก็บเกี่ยวกับต่อเมื่อ แปลง ด้านหลังผมเบิดแล้วครับมาต่อแปลงนี้ต่อครับผมพี่น้อง ครับผมกับมีการเก็บเกี่ยว ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง น่าน่าจะฮอดเดือนเมษา กะว่าได้ครับผมพี่น้องฮอดเดือนเมษาอยู่ครับผม นี่ครับผม ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ อ่ายัง พ่นกินยากันเชื้อรานี่พ่นได้เลยนะครับเด้อพี่น้อง กับเครือนี่ครับผมพี่น้องพ่นได้เลย เพราะว่าจะเป็นยาชนิดเดียวกันกับพวกอ่า อ่าพวกผลไม้ต่างๆครับผมอย่างเช่นมะม่วงครับผมเนาะ มะม่วงเนาะครับผม พ่นได้เบิดนะครับผมพี่น้องในส่วนของยาเชื้อรา ครับผมเพราะว่าก็ลองมาแล้วเนาะเนาะครับเนาะลองมาแล้วครับผมลองผิดลองถูกมา ก็พ่นได้ครับผมพี่น้องพ่นยาเชื้อราครับผม พ่นกันไว้ อ่าในส่วนของลุกลามนี่ มันกะกำจัดบ่ได้เนาะครับเนาะ ในส่วนที่มันลุกลามแล้วก็เราก็ปล่อยไปครับผมพี่น้อง อ่าอาจจะมีการตัด ออกครับผมตัดทิ้ง ในส่วนของ กาบใบที่มัน แห้งไหม้ลงครับผม นี่ มันจะเป็นเชื้อราพวกบอกง่ายๆคือเพลี้ยแหล้วครับผมพี่น้องเพลี้ยไฟเพลี้ยหยังจั่งซี้แหล้วครับผม มันจะออกใบสีเหลืองๆเนาะครับเนาะ แรกๆมันจะใบเหลืองๆครับผมนี่ ใบเหลืองๆมีเชื้อราพร้อมครับผม มันจะมีเพลี้ยกับ อ่าเชื้อรา ลุกลามมากเหมือนกันครับผมพี่น้องในส่วนตรงนี้ครับผม อ่าเพลี้ยก็คือมัน จะใบเหลืองใบนี่แหละครับผมพี่น้องเหมือนใบเขาครับผม ยามเวลามัน จะตายเนาะครับเนาะมันก็มีการไหม้ ไหม้ลงเนาะครับผม นี่เหมือนกันแล้วกับบันต้นกล้วยครับผมพี่น้องเป็นพืช ยืนต้นนะครับผมเป็นพืชยืนต้นที่ อ่า แสดงผล ให้เราได้เห็นว่า มันเป็นแบบแบบแบบใดแบบใดนะครับเนาะ อย่างเชื้อรานี่ครับเป็นเห็นเป็นจุดนี่ครับผม เห็นเป็นจุดด่างๆครับผมนี่คือส่วนของเชื้อราครับผม อ่าเชื้อราเพลี้ย ต่างๆครับผมพี่น้อง อยู่ในสวนกล้วย อ่าก็ถือว่า ลูกผลกล้วยก็ อ่าใหญ่ ตามๆกันไปครับผมพี่น้อง อ่า กะ เดี๋ยวผมบอก ในช่วงวัน อันนี้เนาะครับเนาะในช่วงของการแต่งใบครับผมพี่น้องก็จะแต่ง เอ่อก็ต่อเมื่ออยู่ในช่วงสี่เดือนขึ้นไปนะครับเด้อพี่น้อง ในช่วงสี่เดือนขึ้นไปมันเป็นกล้วย อ่าลำต้นแข็งแล้วครับผมพี่น้องลำต้นแข็งแรงแล้ว สร้าง อ่าคือสร้างท่อน้ำเลี้ยง ครับผม ได้ดีแล้วครับผมก็ทำการตัดแต่ง อ่าไปน้ำแน่ครับผมยัง ที่ละใบสองใบเนาะครับเนาะ ตามที่เป็นมันแห้งลงจังสีครับผมพี่น้อง ตามที่แห้งจังสีครับผม อ่าครับผมที่มันนี่เขาก็ตัดแต่งออกครับผม นะในส่วน อ่าที่หนอนจะเข้ามา อยู่เนาะครับเนาะมันจะมีหนอนมี บ่งมีหยังแหละครับผม ที่ซ่อนตัว อยู่ในกาบใบครับผมพี่น้อง อ่าที่มันซ่อนตัวในกาบใบมันจะมีครับผมพี่น้อง ในส่วนของบ่งของ อ่า พืชอ่าของ ศัตรูต่างๆเนาะครับเนาะของศัตรูต่างๆ อ่าก็ทยอยแต่งไปครับผมพี่น้อง อ่าในการใส่ปุ๋ยนี่ใส่ทุก อ่าระยะสองเดือนครับผมพี่น้อง ใส่ช่วงทุกระยะสองเดือนครับผม ทำการใส่ปุ๋ยเคมีเนาะครับเนาะ อ่าจะเป็นปุ๋ยผสมสูตรนี่แหละครับผมพี่น้องปุ๋ยผสมสูตรก็คือช่วง อ่า สี่เอ้ยถ้านับไปได้ก็คือหนึ่งเดือนขึ้นมาก็คือเป็นสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดครับผมพี่น้อง สูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า สูตรสิบหกแปดแปดครับผมพี่น้องสิบหกแปดแปด ช่วงระยะหนึ่งเดือนขึ้นไปเนาะครับเนาะ อ่าจนถึงสามเดือนครับผมพี่น้อง จนถึงสามเดือน อ่า หลังจากสามเดือนขึ้นมา อ่าเริ่มต้นที่สี่เดือนขึ้นไปครับผมพี่น้องเริ่มต้นที่สี่เดือนขึ้นไปจะเป็น อ่าปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเด้อพี่น้องสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับผม เป็นปุ๋ยหมากรับห่วงครับผมพี่น้องก็คือเป็นปุ๋ย อ่ารับลูกเนาะครับเนาะรับรับอ่า อ่าปีครับผมพี่น้อง มันจะออกปีได้ก็ต่อเมื่อทำการ ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมากปุ๋ยเร่ง เร่งลูกครับผมเป็นปุ๋ยเร่งลูก สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับผมพี่น้อง อ่าบอกรายละเอียดให้พี่น้องได้ รับทราบครับผมพี่น้องกับการทำเกษตรสวนกล้วยจากสวนผมเองนะครับเนาะ อ่ามีคลิปยังแบ่งปันผมกะแบ่งปันแบ่งปันให้พี่น้อง อ่าไปครับผมพี่น้องเอาไปปรับใส่เบิ่งก่อนครับผมพี่น้องปรับใส่ อ่าครับผมเพราะว่าดินแต่ละหมอง อาจจะบ่เหมือนกันกันเนาะครับเนาะ อาจจะบ่เหมือนกันครับผมอาจจะเป็นดินขี้เลนแน่เป็นดินแบบ อ่ามีกรดด่างกรด นี่ก็ว่าไปเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าครับผม อ่าแล้ว อ่าดินที่ผม ของผมนี่จะเป็นดินทรายปนดินเหนียวเนาะครับเนาะพี่น้องเป็นดินทรายปนดินเหนียวกับ ก็เหมือนว่าเป็นดินเหนียวปนอันลูกรังไปสินะครับผมพี่น้องมันมันมีทั้งทรายทั้งลูกรังครับผมพี่น้อง ทั้งทรายทั้งลูกรัง อ่าดินเหนียวนี่จะเป็นส่วนของอัน อ่าดินพวกดินอันดินเหนียวเหนียวครับผมพี่น้องดินเหนียวเหนียว อ่าก็คือเป็นดินเหนียวปนลูกรังก็สินะครับผมพี่น้องในส่วนของทรายกับมันกับ อ่าเป็นทรายเหนียวก็มีครับผม อันนี้ก็บอก บอกให้แน่ชัดบ่ได้หรอกครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่ามันก็แล้วแต่ เนาะครับเนาะแล้วมันก็แล้วแต่แบบว่า อ่าแปลง ที่เป็นดินทรายเป็นดินเหนียวมันก็ปะปนกันไปจังซี่แหละครับผมพี่น้อง อาจจะบอก กล่าวบ่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องมันกับ ตามที่เห็นเป็นอยู่นี่มันจะมีทั้ง ดินเหนียวดินทรายดินลูกรังครับผมพี่น้องลูกรังนี่ก็ อ่าจะค่อนข้างหลายเลยครับผมยัง ยังแปลงเก่าครับผมพี่น้องแปลงเก่า จะเป็นลูกรังกับส่วนหลายครับผมพี่น้อง ยามเวลาขุดนอนี่ครับผม อ่ายามเวลาขุดนอ อ่ายังซับเสียมลงไปเนาะครับเนาะ มันจะโดนแค่ อ่าพวกลูกรังนี่ครับผมผมส่วนหลาย แต่ว่าถามว่าหัวนอใหญ่บ่ครับผมหัวใหญ่หัวใหญ่นะครับเด้อพี่น้อง ถามว่านอนหัว อ่าหัวนอครับผม จากทางสวนแล้ว ก็ แทบหัวใหญ่ทุกหนอครับผม นี่ นี่ครับผม ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกับ ประมาณก่อน ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็มีการ ตัด อ่าตัดเครือครับลุงพง ตัดเครือลงนะครับผมพี่น้องตัดเครือลง ให้แม่ค้ารับหน้าสวนครับผมทางอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับผมพี่น้อง อ่าก็ขอบคุณ อ่าแม่ค้าหรือว่า ลูกค้า อ่าที่เขามาสั่งจองนอเนาะครับเนาะที่เขามาสั่งจองนอมาซื้อนอมาอุดนอเนาะเอิ้นอุดหนุนนอน้ำผมก็ขอบคุณ อ่าไปทาง อ่าช่อง อ่าในการถ่ายทำแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ